นี่เลยเขาออก cushion มาใหม่นะคะ เป็นสูตร matte ลืมไปอ่ะว่า อันเดิมอ่ะบิ๊กใช้ยี่สิบสามก็มีความขาวแล้ว แล้วก็สีเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ขาวแบบนี้เลย อุ้ยบิ๊กว่าเนื้อตัวนี้ของเปียมีความแอบ matte กว่าเป็นกำลังใจให้เปียด้วยเป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นเกาหลีกันอีกเหมือนเคยนะ ด้วยความที่อย่างที่บิ๊กบอกไปว่าช่วงนี้เกาหลีเขาเข้าหน้าร้อนเขาก็เลยขยันออกคุชชั่นออกมาใหม่นะ และเป็นคุชชั่นที่มีเค้ามีโครงว่าอุ๊ย น่าจะรอดกับอากาศประเทศไทยนะคะ มาในคลิปนี้เราอยู่กับแบรนด์ที่คุชชั่นของเขาก่อนหน้านี้เคยติด favorite ของบิ๊กด้วยนะบิ๊กชื่นชอบคุชชั่นตัวนั้นมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรฉ่ำเล่นแสงเติมความชุ่มชื้นเอยใดอะแต่ส่วนตัวแล้วบิ๊กใช้แล้วรอดแล้วมัน work มันจึ้งมาก พอมาวันนี้นะคะเขาออกเป็นสูตร matte มาบิ๊กก็รอคอยแล้วก็คาดหวังว่าจะจึ้งจะปังเหมือนกันนะคะ กับแบรนด์เปียค่ะ นี่เลยเขาออกคุชชั่นมาใหม่นะคะ เป็นสูตร matte เดี๋ยวมาดูกันว่าคุชชั่นแบรนด์เปียสูตร matte กับอากาศประเทศไทย กับหน้าบิ๊กที่เป็นผิวผสมค่อนไปทางมัน จะรอดจะ work หรือเปล่า ติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูรีวิวคุชชั่นตัวใหม่จากเปียนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig ค่ะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูนะคะว่าคุชชั่นจากเปียสูตร matte ผลลัพธ์จะเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กับเปียโอ Matte Cushion นะคะ packaging คือมีความเป็นกระจกอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าวงการคุชชั่นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชอบทำ packaging ที่มันแบบเนี่ย เป็นกระจกสะท้อนแสงเอยใดนะ นี่เขามีความแบบเรียบหรูนะ เอาจริงก็มีความคล้ายๆกับตัวโอโกของเปียรุ่นก่อนหน้านี้นะ แต่ตัวนั้นจะออกเป็นสีแบบขาวๆเทาๆปะพอมาเป็นรุ่น matte ก็เป็นสีดำนะคะ ดูสุขุมนุ่มลึกเปิดเข้ามานะคะ เจอกับพัฟคุชชั่นนะ เป็นทรงแบบเว้าเข้าตามซอกมุมแบบนี้ แล้วก็เป็นเนื้อคุชชั่นนะคะ นี่อันนี้ของใหม่แกะกล่องเลยนะ นี่อุ๊ยหลุดเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เขาเปลี่ยน refill ได้นะคะ สีที่บิ๊กหยิบมาในวันนี้นะคะ เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดอุ๊ยแกลืมไปอ่ะว่า อันเดิมอ่ะบิ๊กใช้ยี่สิบสามก็มีความขาวแล้ว รอบนี้บิ๊กตำมาเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสีเบอร์ยี่สิบเอ็ดจะขาวประมาณไหน อ่ะสวอตหลังมือก่อนเลยก็ได้ เฮ้ย ลืมไปได้ไงอ่ะ จุดเนี้ยลืมไปได้ไงอ่ะ ว่าก่อนหน้านี้เราใช้เบอร์ยี่สิบสามเราก็ต้องใช้เบอร์ยี่สิบสามสีสูตรนี้ อ่ะ มาลุ้นให้เขามีความแบบ drop ลงหน่อยแล้วกันเนาะ น้องคุชชั่นเปียตัวนี้นะคะ ราคาเปิดตัวคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงเลขคู่ เจ็ด เดือน เจ็ด เขามีโปรโมชั่นลดเหลือ หกร้อยสี่สิบเก้า บาท รีบไปตามๆนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วผลลัพธ์จึ้งปังยังไงก็ไปรีบสอยกันได้เพราะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นค่ะ บิ๊กบอกไปว่าเขามี สาม สีใช่ไหม ไม่ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม แต่เขามีสี สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสาม เข้มสุด ยี่สิบเอ็ด ก็แบบนี้เลย จะ drop เพิ่มไหมมาลุ้นกัน ก่อนจะไปลองใช้นะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าคุชชั่นเปียสูตรแมตต์เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ให้ผิวเนียนละเอียดสัมผัส matte กำลังดี เออ เดี๋ยวมาดูกันว่า matte ของเปียจะเป็นยังไง เพราะก่อนหน้านี้ matte ของจวินเดอร์โซอ่ะมีความแบบแอบชุ่มชื้นเล่นแสงเบาๆ มาดูว่าเปียจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ให้ผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติตลอดทั้งวันนะ ความติดทนนี่เอาไปเต็มเลย การปกปิดนี่ก็ medium เกือบ full coverage ถึงจะเป็น finish matte นะคะ แต่ว่าไม่แห้งกร้านแอบเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว ที่สำคัญสาวผิวผสมสาวผิวมันน่าจะชอบกับรุ่นนี้กัน น้องคนนี้นะคะใส่ค่าสารกันแดดมาด้วยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกค่ะ คำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ไม่รอช้าไปลองใช้กันเลยค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ หน้าบิ๊กก็มีรอยประมาณนี้เลย มาดูกันว่าน้องเขาจะปกปิดเบลอผิวสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะอุ๊ยพับนุ่มนะ เออ เดี๋ยวมาดูว่าจะเกลี่ยคุชชั่นเลิศหรือเปล่า มาค่ะ โบม อ่ะ ปาดไว้ที่ผิว อ่ะ อย่างแรกเลยคือเนื้อบางเบานะคะ รับรู้ได้ถึงความชุ่มชื้นนะ เออ แล้วก็สีเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ขาวแบบนี้เลย เฮ้ย ทำไมเราไม่เลือกเบอร์ยี่สิบสามนะ ทำไมเราลืมอ่ะ ดูการปกปิดนะคะ ถึงจะสีสว่างกว่าผิว แต่ว่าการปกปิดก็ยังถือว่าทำได้ดีนะ เออ เกลี่ยๆทั่วหน้าเลย เอาไปเลยครึ่งหน้า อ่ะ รอยแดงต่างๆ เอาอยู่ รอยคล้ำใต้ตาก็เอาอยู่ อ๋อ นี่นี่นี่ ตบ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  ตบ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  อืม อุ้ยบิ๊กว่าเนื้อตัวนี้ของเปียมีความแอบ matte กว่าจาวินโดโซนะ แต่ก็ไม่ได้แห้งเหมือนกับที่ทางแบรนด์เคลมเลย ของจาวินโดโซบิ๊กว่า finish ลงไปที่ผิวแล้วอ่ะ มันจะมีความเหมือนฉ่ำเล่นแสงนิดนึง แต่อันเนี้ยไม่ อันนี้เป็น feel แบบเหมือนเซตแป้งฝุ่นเบาๆ เออ เนาะ อันนี้เหมือน feel แบบเซตแป้งฝุ่นเบาๆ ไม่ได้แบบมีความฉ่ำความเปียกจากเนื้อคุชชั่นนะ อืม นี่ค่ะ ลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after สีเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ขาวประมาณนี้ มองข้ามความขาวไปก่อนนะคะ อยากให้ดูว่าผิวมันสวยมากอ่ะดู ผิวสวยเป็นธรรมชาติมาก เบอร์ผิวสวย เบอร์รูขุมขนรูหลุมสิวนี่ดูตื้นเลย การปกปิดก็อย่างที่บอกไปนะคะ medium เกือบ full coverage อันนี้บิ๊กยังไม่ได้บิวการปกปิดเพิ่มนะ ลงหนึ่ง layer ได้การปกปิดประมาณนี้ ได้ประมาณแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออ และเนื้อคือซึบกับผิวมากอ่ะ แบบผิวสวยนะ รุ่นโอโกคือเลิศผิวสวยชื่นชอบ โอแมทก็ผิวสวยเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวบิ๊กขอบิวการปกปิดตรงนี้เพิ่มหน่อยว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวนะ ก็แอบกริบขึ้นนะ เออ แต่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ อาจจะไม่ได้ full coverage มาก แต่การปกปิดก็ไม่ขี้เหร่นะคะนี่อ่ะผิวการปกปิดเพิ่มเราได้ประมาณนี้ ถือว่าผิวสวยสอบผ่านเลยอ่ะ นี่เลิศปังอ่ะมาลงอีกข้างหนึ่งกันนะคะ แล้วพับเขาใหญ่สะใจมากอ่ะ มันตบทีมัน ทั่วหน้าแล้วอ่ะ ตบแป๊บๆก็คือแบบนี่ เห็นปะ ทั่วหน้าแล้วภายในสิบวิได้ปะเนี่ย เออ เห็นไหม แล้วนุ่มเกลี่ยเนื้อ cushion เลิศแบบส่งเสริมประสิทธิภาพกัน เป็นแบบกิ่งทองใบหยก เนื้อ cushion ดีพับดีมันก็ส่งเสริมประสิทธิภาพกันเนาะ เนี่ยแล้วมันเข้าตามซอกตามมุมแบบนี้ได้ดีมาก คุชชั่นตัวนี้นะคะเขาก็เป็นแบบวีแกนนะไม่มีการทดลองในสัตว์ด้วยใครที่แบบอุ้ยรู้สึกว่าเป็นสาว eco สาวผิวแพ้ง่ายเอ่ยใดอ่ะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ แล้วเหมือนเขาจะมีส่วนช่วยในการบำรุงนะคะแบบนอกจากเติมเต็มความชุ่มชื้นแล้วยังมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะแต่ส่วนตัวแล้วเพื่อนๆคาดหวังผลลัพธ์สกินแคร์จาก make up ปะอืมส่วนตัวแล้วบิ๊กไม่เพราะว่ามันแอบดูเห็นผลยากนิดนึงนะแต่สิ่งที่เห็นผลเลยตอนนี้ณบัดนี้คือผิวมันสวยขึ้นหลังจากเราใช้คุชชั่นเปียสูตรโอโกไม่ใช่โอโกโอแมทนะคะนี่เห็นปะ เลิศมากปังมาก ผิวสวยอ่ะแก ผิวสวยเลย ถึงจะมีความขาวหัวคอไปบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาวจนเกินไปอ่ะมันยังดูเป็นแบบเหมือนหน้าเราสีผิวนี้ตั้งแต่เกิดนะไม่มีความอมเทานะทุกคนโอ้สีดีอ่ะถึงแม้ว่าจะขาวก็เถอะ อ่ะแกลงไปแล้วทั่วหน้าคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอีกแล้วเพราะว่าผลลัพธ์มันจึ้งมันดีเลยแหละเออผลลัพธ์มันดีเลยแหละนะ ปกปิดดีอาจจะไม่ได้กริบมากอย่างที่บอกไปแต่ว่าการปกปิดไม่ขี้เหร่นะคะเก็บรอยที่เป็นรอยดำรอยแดงรอยสิวเก่าได้ถือว่าสอบผ่านแล้วก็เนื้อบางเบาเป็นธรรมชาตินะคะซึบผิวมากการเบลอผิวต่างๆก็ทำได้ดีนะ finish นี่คือ matte ที่ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกด ไม่มีหลุด อืมนี่ไง matte ที่ถูกต้อง ต้องชมอะไรอีกนะ ไม่รู้อ่ะต้องชมอะไรอีกเพราะว่าผลลัพธ์ตอนนี้คือจึ้งคือสับมากสำหรับคุชชั่นเปียโอแมทคุชชั่นแต่เรื่องของความติดทนการคุมมันการเหงื่อไหมเยิ้มอยากแค่ไหนตกเย็นไปแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างงานผิวของคุชชั่นเปีย โอแมท cushion เอาจริงก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะก็ใช้ได้อยู่นี่ เนาะ ผิวสวยเลยแหละนี่ผิวสวยเลยแหละแต่จะสวยแบบนี้ตลอดทั้งวันหรือเปล่าก็มาติดตามชมนะคะตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบ นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกสิบชั่วโมงข้างหน้าค่ะมาลุ้นกันว่าหน้านี้นะกับอากาศประเทศไทยกับสาวผิวผสมเข้ามาทางมันแบบบิ๊กจะรอดหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้เปียด้วยเป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะคะเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลย กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบหก สามสิบเจ็ด นาทีนะคะ ผ่านไปแล้วประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ หน้าวันนี้นะคะ เราใช้คุชชั่นเปียนะคะ O Matte Cushion คุชชั่นตัวใหม่จากทางแบรนด์เปียนะคะ มาพร้อมสูตรแมตต์ผลลัพธ์ สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ความมันก็มีขึ้นมาปริมาณนี้ ส่วนตัวบิ๊กว่าถ้าเทียบกันกับคุชชั่นเกาหลีสูตรแมตต์ที่ออกมาไล่ๆกันน่ะ บิ๊กว่าของจวินเดอร์โซแอบมีความมันน้อยกว่านะ ของเปียบิ๊กว่ายังคุมมันได้ไม่จึ้งเท่าของจวินเดอร์โซนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการหยือหยานะ แต่จะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย อืม คือมันไม่ใช่หน้าหยืออะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนจุดๆๆๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดนะ ก็อยู่ห้องแหละ แต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์นะคะ แล้วก็มีออกไปข้างนอกบ้าง ก็มีเหงื่อซึบๆเบาๆนะคะ วันนี้ไม่ถึงกับเหงื่อไหลเป็นน้ำ แต่ก็พยายามเอาตัวเองอยู่ในสภาพอากาศที่มันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะคะ ผลลัพธ์ก็เป็นประมาณนี้เลย สิบ ชั่วโมง บิ๊กว่าผิวสวยดีนะ เนี่ย แล้วเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ drop นะคะ ไม่ drop เพิ่มระหว่างวันด้วย แต่ก็ไม่ได้ลอยจนเกินไปนะ ผิวสวยเลยอะ่ะ เดี๋ยวลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดูเนาะ บิ๊กว่าผิวน่าจะสวยมากขึ้น ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าก็กลับมาเนียนมา matte ใช้หน้าต่อได้อีกนะ คุชชั่นตัวเนี้ยส่วนตัวบิ๊กบอกเลยว่าใช้กับอากาศประเทศไทยรอด สาวผิวผสมเข้ามาทางมันใช้แล้วรอดนะคะ อาจจะมีการต้องแบบคอยซับหน้าสักหนึ่งครั้งระหว่างวันนะคะ ผิวก็จะได้สวยแบบนี้เลย และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้เองนะคะ ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ นี่ และไม่มีส่วนไหนบนหน้าที่คุชชั่นหลุดแหว่งแบบผิดปกติอะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเหมือนปริมาณคุชชั่นมันแอบมีความเบาลงนิดนึง มันแบบเห็นเป็นผิวมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังถือว่าให้การปกปิดอยู่ ยังมีการปกปิดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง แล้วก็มีการซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่นเปียตัวใหม่นะคะ O Matte Cushion แต่ละจุดมีให้คะแนนยังไงบ้างคะหนึ่งในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาก็เป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดไม่ขี้เหร่เลยนะทำการปกปิดได้ดี เก็บรอยดำรอยแดงรอยสิวเก่าได้ครบเลย แต่ถ้ามีรอยสิวแบบชัดมากๆอ่ะบิ๊กว่าอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เข้าช่วยนะคะ ภาพรวมการปกปิดอยู่ในเกณฑ์สูงนะ medium เกือบ full coverage คะแนนการปกปิดบิ๊กให้อยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ในส่วนความบางเบานะคะ คือคุชชั่นเปียเขาเนื้อบางเบาแบบเป็นธรรมชาติมาตั้งแต่รุ่นโอโกแล้วนะคะ มารุ่นโอแมทเขาก็ยังคงคอนเซปต์เนื้อบางเบาเป็นธรรมชาติสบายผิวอยู่นะ จะเห็นว่าเนี่ยเห็นปะมันดูเป็นธรรมะผิวสวยมากเหมือนผิวเราดีตั้งแต่เกิด ความบางเบานี่คือแบบที่สุดเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะ ภาพรวมผ่านไปแล้ว สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ไม่มีคุชชั่นหลุด ไม่มีคุชชั่นแหว่งนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนมีเหงื่อออกซิบๆเอยใดอะแต่ว่าหน้ายังถือว่าเนียนอยู่ ปริมาณคุชชั่นอาจจะไม่ได้เต็มร้อย ผ่านไปแล้ว สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงอะปริมาณคุชชั่นบนหน้าบิ๊กว่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะนี่ ผิวยังดูเนียนดีมากเลย คะแนนความติดทนบิ๊กก็ขอให้ สิบ เต็ม สิบ แล้วกันค่ะ สี่ ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ ส่วนตัวแล้วสาวผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กกับน้องเปียโอแมทคุชชั่นตัวเนี้ยบิ๊กว่าการคุมมันยังไม่ได้จึ้งขนาดนั้นนะคะ ก็เข้าใจได้เพราะว่าน้องเป็นคุชชั่นเกาหลี คนเกาหลีเขาอาจจะไม่ได้หน้ามันขนาดบิ๊กหรือเปล่า แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับสภาพอากาศประเทศไทยที่มันร้อนเอือดแบบนี้นะคะ การคุมมันนะบิ๊กว่าทำได้กลางๆนะคะ มีความมันขึ้นมาบ้าง แต่ก็ส่วนตัวแล้วบิ๊กไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ถ้ามีการซับมันซับหน้าระหว่างวันน่ะ ก็จะได้ผิวที่ดูสวยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าต้องให้คะแนนในส่วนการควบคุมความมัน บิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ห้า ข้อสุดท้ายในความผิวสวยนะคะ คือคุชชั่นเปียเขาผิวสวยมาตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรแหละ คืออย่างรุ่นโอโกบิ๊กก็ชื่นชอบมาก ถึงจะเป็นคุชชั่นฉ่ำแต่ว่าผิวก็ยังสวยดูมีออร่านะคะ ตลอดทั้งวันน่ะ พอมารุ่นโอแมทเขาก็ยังให้ผิวที่สวยดีอยู่นะ คงคอนเซปต์ความสวยแบบเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะนะคะ ผิวสวยแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าจะมีอาการแบบเนี้ยเป็นจุดๆแบบนี้ แต่พอภาพรวมอ่ะ ผิวมันก็ยังสวยนวลเนียนดีอยู่ หน้ายังมีออร่าดีอยู่นะคะ ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไร บิ๊กว่าถ้ามีการแบบตบคุชชั่นเพิ่มอ่ะ ก็น่าจะหายนะจุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกัน อ่ะ ตบคุชชั่นไปก็ดีขึ้นนะคะ เห็นปะ หายเลยอ่ะ ที่มันเป็นเมื่อกี้ นี่นะ ผิวสวยดีมากสำหรับคุชชั่นเปีย ภาพรวมความผิวสวยของคุชชั่นเปียโอแมทคุชชั่นบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ บอกเลยว่าคุชชั่นเปียทำออกมารุ่นแมทก็ไม่ผิดหวังนะคะ เป็นแมทที่ไม่แห้งก้านนะ เป็นแมทเหมือนเราเซตแป้งฝุ่นเบาๆอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเบอร์ผิวสวยปกปิดถือว่าทำได้ดี เนื้อคือซึบผิวเป็นธรรมชาติมาก ผ่านไปแล้ว สิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงในอากาศประเทศที่ร้อนเอือดแบบนี้ กับสาวผิวผสมค่อนไปทางมันที่เหงื่อออกง่าย ภาพรวมก็ยังผิวสวยดีอยู่นะคะ ไม่มีคุชชั่นหลุด ไม่มีคุชชั่นแหว่ง บิ๊กบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่แบบอยู่ในใจบิ๊กแน่นอน YouTube Shopping บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ใน description เดี๋ยวหาลิงก์จาก Lazada มาให้ค่ะ ไปตามๆกันได้นะ ส่วนตัวใครที่อยากได้สีที่มันพอดีผิวแบบเป๊ะๆ บิ๊กว่าเบอร์ยี่สิบสามจะเหมาะกว่า ถึงแม้เขาจะบอกว่าเบอร์ยี่สิบสามเป็นสีคุชชั่นที่เหมาะสำหรับสาวผิวสองสีนะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเบอร์ยี่สิบสามของคุชชั่นเปียมันไม่ได้แบบเข้มขนาดนั้นนะ มันประมาณ เอ็น ซี สิบห้า เลย แต่ เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ใช้ได้เหมือนกันจะได้หน้าผ่องประมาณนี้นะอืมขยับขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดเลย วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีก ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คือเป็นคุชชั่นที่เติมได้ระหว่างวัน แล้วก็พอตกพอเติมไปปุ๊บอะหน้าเนียนเลยนะ กลับมาเนียนสวยเหมือนตอนเช้าเหมือนแต่งหน้าใหม่เลยอะดูสิ ไม่ตีกันระหว่างคุชชั่นที่ลงไปแล้วสิบชั่วโมงกับคุชชั่นที่เพิ่งลงใหม่ปะ ดูสวย ดังนั้นใครมีอาการแบบเหมือนบิ๊กอะที่มันเป็นเหมือนจุดๆๆๆอะไรเงี้ย พกน้องไปเติมได้ระหว่างวันนะคะ